สวัสดีค่ะ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกันเนาะ กับรถเสร็จนะคะ พร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ก็เหมือนที่แม่ค้าบอกเลยนะคะ มาตามสัญญานะคะเมกานะคะFC หัวตอนเดียวนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ของคันนี้ เป็น JO 7C นะคะ5สูบ175แรงม้าปั๊มสายนั่นเองนะคะ ก็เอาใจ FC ที่หลงรักนะคะในปั๊มสายเนาะห้ามพลาดนะคะ มาดูตัวจริงมาลองขับได้เลยเนาะเพราะว่ารถคันนี้นะคะก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือแค่ล้างทำความสะอาด แล้วก็ติดสติกเกอร์ติดป้ายทะเบียนแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือ ทะเบียนเล่มพร้อมเรียบร้อยนะคะ ขออภัยด้วยเนาะพอดี ทะเบียนเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยแม่ค้าก็ยังไม่ได้ให้ช่างนะคะ ติดแผ่นป้ายเนาะมารีวิวก่อนนะคะ พร้อมใช้พร้อมทั้งทะเบียนเลยไม่ต้องกลัวนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เลย หรือจะนำเอกสารนะคะไปยื่นนะคะธกส.เนาะก็ได้เลยนะคะ มีพร้อม ให้ลูกค้าได้ไปยื่นเลยเนาะสำหรับ FC ที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อผ่านธกส.ยินดีมากๆเลยนะคะ หรือจะตัดสดเลยก็ได้เช่นกันนะคะขับกลับแบบสบายใจได้เลยนะคะ เพราะว่าทะเบียนเล่มพร้อมเรียบร้อยเนาะ สไตล์ของการตกแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีหมวกเลสค่ะ นี่เลย มีหมวกเลสนะคะ ชุดขากระจกจอจาน แล้วก็ชุดแต่งนะคะ ตามสเต็ปของอู่ให้เลย ก็จะมีแก้มเลสกันชนเลสช่องลมหน้ากระจังนะคะปังตอมือจับเปิดกันสาดประตูเนาะราวไฟนะคะปัตตาเน่ปกตินะคะ แล้วก็จะมีป้ายอู่ด้านบนเนาะสวยงามนะคะ ก็เรียบๆนะคะ แต่เพิ่มขึ้นมาก็มีหมวกเนาะบังแดดให้ด้วยนะคะ สวยงามสีก็จะเป็นสีเขียวมะนาวค่ะ ลูกค้าก็สียอดฮิตเลยนะคะ สวยงามเนาะ นี่เลยค่ะ ส่วนฟิล์มกรองแสงของคันนี้ก็ติดเป็นฟิล์มปลอดนะคะ เข้ากันกับสีรถสุดๆเลย ส่วนสเปคกระบะค่ะ คันนี้นะคะ ยาว3.60 เมตรรวมท้ายค่ะ ก็จะเป็นสเปคอู่มาตรฐานเลยนะคะ ส่วนตัวฝาข้างก็อยู่ที่ 50 เสาไป15 ระแนง 2 ไม้นะคะ กระบอกดำ4ตันทั่วไปเลยประมาณนี้นะคะ ดูได้เลย อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อช่วงบ่ายฝนตกเนาะ รถจอดตากฝนนะคะ ก็จะเป็นคราบนิดนึงเนาะเพราะว่าช่างยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดด้วยนะคะ นี่เลยดูสภาพของตัวคัสซีได้เลยนะคะตั้งแต่เป็นหัวลากคัสซีมาแล้วค่ะสวยนะคะรถสวย แม่ค้าการันตีให้เลยจะเป็นคัสซีเรียวปลายเนาะนี่เลยค่ะแหนบเสริมให้แล้วนะคะเรียบร้อยการเคลื่อนมีให้เนาะ ตัวสแลกคัสซีนะคะเหลือตัวนี้ค่ะตัว สุดท้ายเนาะช่างยังไม่ได้ใส่นะคะเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะทำไม ไม่ครบนะคะช่างยังไม่ได้ใส่เด้อค่ะ ท่อนะคะก็ตัว SC นิ้วปลายไทเทท่อพักมีให้เรียบร้อยเลย นี่ค่ะกันฝุ่นเนาะยื่นออกจากตัวรถก็ประมาณ25นะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ตรงกลางแล้วก็หลังนะคะส่วนด้านหน้าไม่ได้ใส่เนาะกระทะนะคะชุบโครเมียมค่ะนี่เลยได้กระทะเลสไปพร้อมเลยนะคะ เป็นยาง825ขอบ16ยางใหม่นะคะทั้ง6เส้น เรียบร้อยเลย นี่แหละค่ะสีสันลวดลายในการแทงลายนะคะ ก็จะเป็นสีตัวรถสีดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะตัดด้วยสีชมพูสวยมากๆเลยลูกค้าส่วนลายก็จะเป็นลายเพชรตรงกลางนะคะรายละเอียดของลายก็จะเยอะนิดนึงนะคะโหดแล้วก็ดุดันสวยงามไปในตัวพร้อมเลยค่ะลูกค้าแลบลายตัวขอบกระบะด้านล่างนะคะแล้วก็ระแนงแล้วก็ ตรง นี่ค่ะตรง ฝาข้างเนาะด้านบนนะคะ จะไม่แลบตรงกลางคาดกลางเนาะแต่จะแลบด้านบนเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อลูกค้าไปวิ่งดิน ถอดระแนงออกนะคะก็จะดูไม่โล่งสวยงามนะคะลูกค้าแล้วแต่ชอบเลยบางท่านก็ชอบให้ เล่นลายแลบตรง กลางฝาข้างนะคะได้หมดเนาะนี่เลยดูได้นะคะสีสันสวยมากๆค่ะก็ขออภัยด้วยเนาะนะคะมารีวิวช่วงค่ำนะคะ นี่ ยิ่งเจอแสงยิ่งสวยนะคะสีจะไล่โทนเนาะสำหรับสีเขียวมะนาวนะคะสียอดฮิตมากๆสวยด้วยนะคะนี่เลย อู่สีของเราเองไม่ต้องกลัวนะคะจัดให้ เต็มระบบแน่นอนทุกจุดเลย ฝาท้ายก็จะเป็น3ช่องปกติเนาะ พื้นกระบะเราใช้4มิลนะคะลูกค้าหัวอัดจาระบีนี่ค่ะทุกจุดเนาะก็ใส่ให้ไปเนาะ อันนี้ช่างยังไม่ได้อัดจาระบีนะคะ บานพับ นี่เลยค่ะเชื่อมทั้งข้างในด้วยนะคะ ดูได้เลย การ์ตูนด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นสไปเดอร์แมน ชุดไฟก็ LED ทั้งคันเป็นเลดไปเลยนะคะ ถังน้ำมันมาคู่กับรถก็100 ลิตรนะคะ ก่อนออกเราก็จะเติมน้ำมันสมนาคุณให้กับลูกค้าไปเลยเนาะส่วนแบตก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะทั้ง2ลูกเนาะ กรองดักน้ำใส่ให้ไปนะคะ เครื่องยนต์ เดี๋ยวแม่ค้าจะยกหัวให้ดูเนาะเดี๋ยวขอชมรอบๆคันก่อนนะคะ ส่วนภายในชุดเบาะก็จะเป็น VIP ได้สีเขียวนะคะ สวยงามเข้ากันกับสีตัวรถเลย ชุด VIP ด้านหน้า เครื่องเล่น MP3 ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ หลังคา เราซักทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้ทุกจุดนี่เลยนะคะลูกค้าดูได้เนาะ สวยงามแน่นอนนะคะส่วนการดูแลหลังการขาย ทางอู่ก็รับประกันนะคะเครื่องเกียร์อันเกิดจากการใช้งานเป็นระยะเวลา3 เดือนเนาะอันนี้แม่ค้าแจ้งชัดเจนนะคะหรือลูกค้า ที่รับรถไปแล้วเนาะ ไปโอนรถนะคะไม่ได้เนาะอันนี้เราก็ซื้อรถกลับคืนนะคะการันตีให้เลยผลงานอู่ร้านกำนันสุดนะคะ สบายใจ ยันการโอนเลยนะคะหรือจะเป็นเรื่องการดูแลหลังการขายของเราก็รับประกันชัดเจนนะคะดูแลลูกค้าดุจญาติพี่น้องเนาะนี่เลยค่ะส่วนตัวพื้นนะคะ ภายในของคันนี้ก็จะเป็นหนังมาเลย หัวน็อตแฟนซีก็ยังไม่ได้ใส่นะคะ นี่เลยค่ะสภาพเครื่องยนต์นะคะดูได้เนาะ5สูบนะคะ JO7C ค่ะลูกค้า175แรงม้าตัวนี้ปั๊มสายเนาะ รุ่นฮิตเลยที่ลูกค้าตามหาหรือว่า FC แบบ ตามหากันสุดๆเนาะสำหรับปั๊มสายนะคะมาชมตัวจริง มาลองขับมาดูได้เลยค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้เนาะนี่เลยค่ะอันนี้ก็คือ ไม่ได้ล้างเนาะเปียกฝนนะคะ นี่ค่ะเกียร์ก็เป็นเกียร์รอบช้าแล้วนะคะ เรียบร้อยเลย พร้อมไปลุยงานได้เลยนะคะ ช่วงล่างค่ะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องค่ะ นี่ค่ะก็มาชมแบบเต็มๆคันนะคะพร้อมนั่งฟังเสียงเครื่องไปด้วยเนาะยังไม่ได้อัดจารบีนะคะ เสียงก็จะดังนิดนึงค่ะสวยงามมากๆเนาะราคานะคะคันนี้แม่ค้าก็เปิดไว้นะคะอยู่ที่ 870,000 บาทถ้วนค่ะ ไม่แรงนะคะ สวยงามมากๆเลย อยากแต่งเพิ่มตรงไหนนะคะหรือเปลี่ยนแปลงตรงไหนก็แจ้งได้นะคะ นี่เลยค่ะลูกค้า สวยๆแบบนี้นะคะ มาชมได้เลยมาลองขับได้เลยนะคะสวยงามมากๆค่ะโดนใจวัยรุ่นสุดๆเลย แค่เห็นสีสันนี่คือแบบโอ้โหใจละลายเลยนะคะรักหมดใจเลย สวยมากค่ะ นี่เลยเสียงเครื่องก็แน่นๆเลยนะคะสำหรับ JO74 คันนี้เนาะ พิกัดอู่นะคะอยู่ในบ้านแสนสุขอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะเบอร์โทร 086-3297855 นะคะอีกหนึ่งเบอร์ 098-1628084 นะคะยินดีมากๆเลยเนาะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ